Ford Everest ตัวท็อปราคาล้านแปดค่ะ นี่คือตัวท็อปที่สุดแล้วนะคะ และสีที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำค่ะ เขาจะมีสีทั้งหมดอยู่ หก สีนะ แต่สีนี้นะคะให้อารมณ์ความรู้สึกแบบความเท่ความดูดีที่สุดเลยค่ะ แล้วตัวรถนะคะที่เขาให้มาเนี่ยก็มีทั้งระบบความปลอดภัยนะ ระบบออปชันต่างๆ ที่ช่วยในการขับขี่มากมายเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวท็อปขนาดนี้นะ เขาให้ฟังก์ชันอะไรที่ว้าวๆกับเรามาบ้าง นี่เลยค่ะ เริ่มที่ตัวด้านหน้าเลยส่องสว่างอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีความพิเศษมากเลยนะ เพราะว่าตัวไฟนะคะเขาปรับระดับเองได้ เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วย และที่สำคัญนะคะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะของเขาเนี่ยที่เราสามารถเปิดไฟสูงได้นะคะ โดยที่เรากำลังขับตามคันหน้าอยู่ด้วย ไม่แยงตาคันหน้านะคะ แถมไม่แยงตาฝั่งตรงข้ามด้วย เพราะว่าเขาจะมีระบบนะคะที่เป็นเซ็นเซอร์คอยไล่ปิดค่ะ ดวงที่แยงตานั่นเอง กล้องรอบคันเนี่ยรถก็มีมาให้ครบเลยนะ สามารถดูแบบ Bird Eye View ได้ค่ะ สามารถซูมดูได้ด้วย และระบบความปลอดภัยที่ตัวรถให้มาเนี่ย ก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์ด้านหน้ารอบคัน เรดาร์ด้านหน้านะคะ รวมไปถึงกล้องที่เอาไว้จับคนนะคะ จับเส้นแบ่งถนนต่างๆ เพื่อให้เราใช้ออปชันได้อย่างครบถ้วนนั่นเองค่ะ ดูมุมมองด้านข้างของตัวรถนะ มีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันคมใหญ่มากค่ะ แล้วก็ดูเท่ด้วย บวกกับตัวยางแล้วก็แม็กนะคะ ที่เราใส่มาคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มค่ะ เป็นแม็กของ Fuel นะคะนำเข้าจากอเมริกาเลย จับคู่กับยางแอม All Terrain ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ถ้าพี่ๆต้องการที่จะวิ่งในส่วนของตัวทางเรียบนะคะ ก็เลือกเป็นซีรีส์ยางนี้ได้ หรือว่าพี่ๆอยากจะเอาไปลุยนะคะ เปลี่ยนเป็นยาง เอ็ม ที ก็ได้เลย ส่วนแม็กตัวนี้นะ เป็นแม็กที่ rare item มากๆค่ะ ตัวนี้แม็ก Fuel Seat นะ สีของแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน matte black ค่ะ ทำให้แต่งออกมาแล้วเนี่ยดูเท่สุดๆไปเลย ความสูงของตัวรถก็เป็นความสูงปกติหล่อๆแบบนี้เลยนะ เปลี่ยนล้อมาอย่างเดียวคือจบเลยค่ะ ให้ทั้งความหรูหราและความสปอร์ตไปในตัวนะ เวลาที่เราเปิดประตูมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีไฟ welcome ด้วยนี่ค่ะ มุมมองจากด้านหลังเนี่ยมีความหล่อล่ำมากๆเลยนะ แถมยังโดดเด่นค่ะ ด้วยไฟท้าย Signature แอล อี ดี ตัวนี้ค่ะ ฝาท้ายเนี่ยเป็นระบบเปิดนะคะ แบบเตะเปิดแบบเปิดด้วยกุญแจนะคะ เปิดได้หลายอย่างเลยนี่เลยค่ะ เปิดง่ายๆ นี่นะคะ เปิดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเบาะแถวที่สามนะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราเป็นตัวท็อปอยู่แล้วค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ พับเรียบแบบนี้ไปได้เลยนะ นี่พอเรียบแล้วนะคะ เราอยากจะขนของสัมภาระเพิ่มเติม หรือจะไปนอนนอนแคมป์นะคะ ให้อารมณ์แบบชิลๆสบายๆก็ได้ เพราะด้านในเนี่ยเราก็มีหลังคา panoramic moonroof ค่ะ ถัดมาด้านหลังตรงนี้เปิดขึ้นมาก็จะเจอเป็นตัวแม่แรงนะคะ เวลาที่เราแบบรถยางเสียหรืออะไรเนี่ยเราก็เปิดขึ้นมาใช้จากตรงนี้ได้เลยนี่ค่ะนี่พับเรียบแล้วนะคะ ก็ดูดีเลย ส่วนประตูหลังนะ มาดูความ safety ของเขาค่ะ อ่าไม่หนีบนะคะ ไม่หนีบลงมาเลย นั่นหมายความว่าเราจะปลอดภัยนะคะ เวลาที่เราใช้ประตูหลังนั่นเองเผื่อในกรณีบางทีมีของหรือว่ามีเด็กนะเขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่จะคอยหยุดการทำงานของประตูท้ายด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราถอยเนี่ยเผื่อมีของมีกระถางต้นไม้หรือว่ามีเด็กอยู่ด้านหลังตัวรถเนี่ยเขาก็จะช่วยเบรกให้เองด้วยนะ ในเรื่องของตัวออปชันนะจอยรีวิวไว้แล้วด้วยค่ะ พี่ๆสามารถไปย้อนดูคลิปได้ตอนนี้คลิปก็ประมาณล้านกว่าวิวแล้วนะคะสำหรับตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้ภายในเนี่ยออกแบบมาสีดำล้วนทั้งหมดเป็นสี piano black นะคะ แล้วก็ออกแบบมาแบบภายในกว้างขวางมากเบาะที่นั่งเนี่ยแถวที่ สอง แถวที่ สาม นั่งได้สบายเลย เพราะว่าเรามีหลังคา panoramic moonroof ค่ะ เปิดหลังคานะแล้วก็นั่ง take view นะคะทำให้เบาะแถวนั่งข้างหลังเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดเลย แล้วด้านหน้าค่ะ หน้าปัดที่ให้มากับตัวรถเนี่ยหน้าปัดขนาด สิบสอง นิ้ว สามารถที่จะกดเลือกดูได้เลยว่าเราอยากจะดูตรงส่วนไหนนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าบวกปุ่ม multifunction จัดเต็ม หน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยค่ะ เชื่อมแอปพลิเคชัน Ford Pass สามารถสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้เลย แล้วนี่นะที่เราเห็นภาพแสดงอยู่นะ เป็นการเรียกโหมดขับออฟโรดขึ้นมาค่ะ กล้องจะแสดงเลยนะ แล้วเราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าเราอยากจะกด diff lock หลังหน้า หรือว่าจะกดโหมด Trail Control นะ ก็คือการที่รถเนี่ยลงทางชันโดยอัตโนมัติ แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาเลยแถมยังเป็นฮีเตอร์ได้ด้วยนะ ช่องชาร์จแบตค่ะมีมาให้ครบ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าที่ล้ำที่สุดในตอนนี้แล้วนะ เวลาที่เราใช้ระบบช่วยถอยจอดเองเนี่ย ตัวเกียร์เขาก็เปลี่ยนเองได้เลยนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เบรกมือไฟฟ้าใช้เพียงแค่กดนิ้วเดียวเท่านั้นเองค่ะ รถเนี่ยเขาก็เป็นขับ สี่ แบบ part time นะ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถที่จะเลือกมาที่เป็นขับ สอง ได้หรือว่าขับ สี่ ก็ได้ และตัวโหมดที่ให้มาเนี่ยก็มีทั้งหมด หก โหมดเลย โหมดปกติ โหมดประหยัดในเวลาที่เราต้องการจะประหยัดนะ โหมดลากพ่วงใช้งานได้เลย โหมดถนนลื่นอย่างข้างหน้าเนี่ยมีฝนตกเราเลื่อนไปที่โหมดถนนลื่นได้ค่ะ โหมดโคลนโหมดร่องเนี่ยเวลาที่เราไปลุยไปออฟโรดนะ และก็โหมดสุดท้ายเป็นโหมดทรายค่ะ นี่ก็คือโหมดการขับขี่ที่ให้มาทั้งหมด หก โหมดนะ บอกเลยว่าไปได้ในทุกที่ทุกสภาพถนนเลยค่ะ